เศร้า รองสว.จราจรสน.บางเขน ถูกแท็กซี่พุ่งชนเสียชีวิต ขณะปฏิบัติหน้าที่หน้าอู่รถเมล์บางเขน ผู้บังคับบัญชาสั่งดูแลสิทธิ์ให้ครอบครัวเต็มที่แฟนเพจราชภัฏเดินวิ่งเพื่อการกุศลโพสต์แสดงความอาลัยต่อการจากไปของร้อยตำรวจตรีอัสดาจำเนียรศรีรองสารวัตรจร.สน.บางเขนที่ถูกแท็กซี่เมาแล้วขับพุ่งชนเสียชีวิต ขณะอำนวยความสะดวกด้านการจราจรบริเวณหน้าอู่บางเขน ถนนพหลโยธิน แขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพมหานครในการจัดงานเดินวิ่งการกุศลวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เบื้องต้นพบว่านายวราบุตรอายุ 43 ปีเป็นผู้ขับรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันดังกล่าว พุ่งชนร้อยตำรวจตรีอัสดาร่างลอยกระเด็นกระแทกพื้นถนนหมดสติกู้ชีพเอราวัณจุดจอดลาดยาวเข้าปฐมพยาบาลทำ CPR ก่อนเคลื่อนย้ายนำส่งรถภูมิพลผ่าตัดรักษาต่อมาเจ้าหน้าที่นำตัวคนขับรถตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายพบ 287 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ภายหลังร้อยตำรวจตรีอัสดาเสียชีวิต ขณะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลภูมิพล ทั้งนี้พันตำรวจเอกอนันต์วรศาสตร์ผู้กำกับสน.บางเขนได้สั่งการให้ตรวจสอบสิทธิข้าราชการทุกรายการประสานเรื่องสิทธิสวัสดิการต่าง หาให้ครบประสานญาติเรื่องการจัดทำพิธีกรรมทางศาสนาและสิทธิต่างๆให้ครบถ้วนและจัดเตรียมคำสั่งต่างๆที่เกี่ยวข้องให้เรียบร้อยเพื่อให้ข้าราชการรายร้อยตำรวจตรีอัสดาและครอบครัวได้รับสิทธิต่างๆพึงมีพึงได้โดยครบถ้วนต่อไป